ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนันทา อุทัยรังสี เป็นศูนย์เครือข่ายของศพกอำเภอตะโหมด ชื่อศูนย์เครือข่ายวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงสวนแก้วสุนันทาค่ะ แต่ก่อนดิฉันทำอาชีพสวนยางพารา เดี๋ยวอันมาปรับเปลี่ยนนะที่มาเป็นปลูกพืชผสมผสาน และเป็นศูนย์อ่าศูนย์เครือข่ายของศพกในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากที่ว่าแต่ก่อนทำอาชีพตัดยางอย่างเดียว แล้วตอนนั้นรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็ มีความคิดปรับเปลี่ยน ว่าอีสร้างรายได้หรือ ตอนนั้นได้ไปเรียนรู้กับ เกษตรอำเภอ ที่อำเภอตะโหมด แล้วก็ตอนพอทำตั้มมากอะคือไปเล่ห้านของคนอื่นเดี๋ยวเอาความรู้นั้นมา มามาปรับของตัวเองก็ลืมจากว่าเราปลูกสละ แล้วปลูกกล้วยรวม บอกปลูกกล้วยรวมสามารถสร้างรายได้ก็คือเติมต่อเติมไป เป็นว่าเต็มพื้นที่ ซึ่งตอนนี้ทำไมวะ เรา นำของที่มีอยู่ในพื้นที่มาจ่ายประโยชน์ได้คุ้มค่าซับยวกทำอาหารในเกยแล้วตึงการนี้มาทำอาหารเอาลูกกล้วยมาทำอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงปลา สามารถลดต้นทุนและถึงเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ตอนนี้ก็คือมีรายได้อยู่สม่ำเสมอ ในทุกเดือน แต่ คือไม่มีการอด คือมีของที่ในสวนได้กินตลอดอะค่ะ ที่เหลือก็คือแบ่งปันให้เพื่อนแบ่งปันความความรู้ทางของที่ว่าเราให้ก็ได้ แล้วก็ คือ ที่เหลือเราก็ขายได้สร้างรายได้ด้วยค่ะ อ่าในแปลงประกอบด้วยท้องแปลง นี่ก็คือแปลงที่หนึ่ง จะมี ปลูกพืชสละสุมาลีเป็นพืชหลักและปลูกพืชอื่นรวม และจะมีฐานเรียนรู้ในแปลงทั้งหมด หกฐาน ค่ะพอ เรียนอีกแต่ปียกเซ ก็ได้ลืมขยายมาอีกแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน อ่าเป็นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ก็คือด้านเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ เลี้ยงแบบพอเพียงก็คือเลี้ยงในครัวเรือน ยี่สิบสามสิบตัว สามารถอ่ากินเป็นอาหารแล้วก็ อ่าขายสร้างรายได้ได้ อ่านี่น้ำท่วม เราจะทำสูงแต่ข้างล่างนั้นจะ ผสม อ่าขี้เลื่อย ขี้แกลบแล้วก็ขี้ตาอ่าขี้ตาลซึ่งอันนี้แดงๆตอนนี้ยังใช้ไม่แท็กติ ก็คือสามารถเป็นปุ๋ยได้เลย โดยแต่ว่าไก่มันมักเอง เราจะทำแบบปุ๋ยเป็นไก่มัก ตรงโน้นนั้นจะเป็นคนมักเอง ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นบ่อเลี้ยงปลาปลาดุก ซึ่งการนี้จะมีในแปลงนี้จะมีเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาหม้อ อ่าหวายตักหวายกินอ่าที่เลือกกระเบงขาย ตั้งมักหลักลูกก็คือเราเอาเศษกระยะที่ว่าเลือกกินเลือกจ่ายในแปลงในข้างในครัวก็เอามาเต้ย อ่าตั้งนี้ ตากโลกท่องคนอยู่ในครัวเรือนนั้น ปีนึงก็ไม่เต็ม เพราะว่าเรา เรา ใจมันกำลังจะเต็มเราก็เอาน้ำมักลาด อ่าสามารถรับกระยะให้เป็นปุ๋ยได้ ค่ะตอนตอนนี้ ก็คือจากที่ว่าเราทำแต่ยางพาราอย่างเดียว แล้วมาปรับเปลี่ยนเป็นการทำเกษตรผสมผสานแล้วเป็นศูนย์ เรียนรู้ให้คนมาดูงานก็คือ เกษตรกร นักศึกษานักเรียนเขาก็เข้ามา อ่า หลายคณะในแต่ละเดือน ซึ่ง เขาสามารถนำความรู้ของเขาไปปรับใช้กับตัวเองได้ คือภูมิใจที่ว่าทุกคนที่ว่าเข้ามาเขาสามารถนำความรู้ที่ว่าเราแบ่งปันให้เขาไปใช้ประโยชน์ได้ ทำไมเขาสามารถสร้างรายได้มีหลายคนที่ว่ามาดูมาฟังที่เราเนะถึงเขาเอาไปถึงเขาลบไปทำ ทำแล้วเขาสามารถ สร้างรายได้ได้แล้ว แล้ว เรามีความยั่งยืนในการที่ว่าเรามีครบเขาก็สามารถยั่งยืนได้ก็คือภูมิใจค่ะ